เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำยาป่านะคะ นี่ปลานิลหนึ่งตัว อันนี้มาดูส่วนประกอบกันก่อนนะคะ จะมีปลานิลแล้วก็ นี่อันนี้ตีนไก่กับลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาอย่างดีเลยนะ เขาซื้อมาของโอเด้งนะคะ แล้วก็ตีนไก่จากแมคโครเลย อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เครื่องเคียง เฮ้ยไม่ใช่
เครื่องปรุง
เอ้ยเครื่องเครื่องอะไรน่ะ เครื่องน้ำพริกอะน้ำพริกเราโขลกเองนะ เราไม่ได้ซื้อจากร้านนะนะ คุณยายเขาบอกว่าต้องโขลกเองเท่านั้นถึงจะอร่อยนะคะ
ที่ร้านมันไม่อร่อย
โอเค นะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะทำยังไงกับเครื่องปรุงพวกนี้ ตอนนี้คุณยายเราน่าจะเตรียมน้ำสต๊อก หรือเปล่า น้ำสต๊อกเหรอ อันนี้เราจะใส่ปลากับอันนี้ลงไปในหม้อใช่ไหม
แต่นี่ใส่ก่อนปลารอน้ำเดือด
อ๋อใส่อันนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ นี่ ผักชีลาวใช่ไหมผักอีตู ผักกาดอันนี้เขาห้องว่าผักอะไรอย่างก็
ผักกาดผักกาดขาว
ผักกาดอะไรไม่รู้ ป้าป้าเขาแถมมาให้เราซื้อเยอะ
ผักกาดขาว
แล้วก็อันนี้แตงกวาแล้วก็มีถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาววันนี้ฝักใหญ่มาก ขนมจีนเราเตรียมมาแล้วสองแพ็คครึ่ง ครึ่งนึงเหลือจากเมื่อวานนะคะ อืม โอเค แต่ว่า เรายังไม่ได้ล้างผักเดี๋ยวเราจะล้างผักกันก่อนนะ เทน้ำตอนนี้น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลา ปลาเราต้องใส่ตอนน้ำเดือดนะคะ ไม่งั้นมันจะคาวนะคะ เอ้าหัวคือเก็บไว้เหรอ
ไม่เอาไม่ใส่
ไม่เอาหัวนี่เราจะ <laughs> เป็นอาหารเราอีกมื้อหนึ่ง
อีกมื้อหนึ่ง
<laughs> ไม่ได้ทิ้งนะคะ ได้อีกมื้อหนึ่งเด้อ
สุดยอดประหยัด
สุดยอดเด้อ หัวปลานี่กินได้อีกคาบหนึ่งนะ ตอนนี้ปลานิลของเรามันสุกแล้วนะคะ
เสร็จแล้วจ้า
ขอตักปลาออกจากหม้อก่อนนะคะ อืม มาในจานสุดหรู
โอ้อลังการ
จานสุดหรู ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปก็ลงจานสังกะสีไปแล้วแหละ
ฮ่า
นี่ เนื้อปลานิลเดี๋ยวต้องเอามานั่งเลาะใช่ไหม
นี่ ใช่
เราต้องเลาะเอาเนื้อเอาก้างเอาอะไรออกนะคะ
นี่เรา
ปลานิลซื้อมาจากแมคโคร
เราจะกรองเอา
สดนะ ตอนเราซื้อมันเป็นตัวเป็นนะ ไม่ได้ตัวตายเด้อ
นี่เราจะกรองเอาน้ำก่อนนะ
อ๋อ แล้วเรากรองเอาน้ำซุปด้วยนะคะ
น้ำก็เก็บไว้ใช้ต่อ
น้ำก็เอาไปใช้ทำน้ำยากะทินั่นแหละใช่ไหม
ไม่ใช่กะทิน้ำยาป่า
เออ น้ำยาป่า ส่วนอันเนี้ยคือข้าวต้มนี่อาจจะเอาเพราะจะทำตำตำจะได้ง่ายหรือเปล่า
น้ำยา ป่าตีนไก่ ความมันจะได้ง่ายละเอียด
อืม ก็เลยต้องต้ม นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะสำหรับการโขลกน้ำพริกแบบมืออาชีพ เดี๋ยวเราจะโขลกน้ำพริกกันนะคะเอาพริกยายบอกว่าเอาพริกออกก่อน
เอาเอาพวก
โขลกพวกกระชายตะไคร้หอมแดง ข่าใช่ไหม
ใช่
ข่าตะไคร้
ค่ะ
กระชายหอมแดง
มีขมิ้นหน่อย
อ๋อใส่ขมิ้นนิดนึงเพื่อว่า
ขมิ้นนิดนึง
เพิ่มสีสัน
เพิ่มสีสันสวยแล้วมันก็หอมสมุนไพร
อืม โอเค
กระชายเอาก่อนมันเป็น
เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ
มันเป็นน้ำเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตายาย
โอเคเราจะมาโขลก น้ำพริกแกงกัน ตาไผ่ตามันเด้อตากล้องก็ระวังตาตัวเองเด้อ นี่ โอเคขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาเลาะเนื้อปลานะคะที่เราต้มเสร็จเรียบร้อย
นี่
ทำไมไม่ใช้มือ
อืมไว้นี่อะไรเออกระชาย กระชายอยู่ตรงนั้น
ใช้ทำไมช้อน
ก้างมัน เยอะเยอะอย่าเพิ่งเข้า นี่ไง
อ๋อเอาใส่ครกเลย
ใส่โครกเลย อุ้ย
โอเค ตอนนี้น้ำพริกของเราก็โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเป็นกระบวนการที่ เอาน้ำพริกน้ำพริกแกงเนี่ยไปผัด
ไปผัด
ตอนนี้กระเทียมเจียวใส่ไปแล้ว น้ำพริกมาแล้ว เฮ้ย คั่วคั่ว โอ้ พริกแกงเราเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงไปเรื่อยๆนะคะพอได้ที่แล้วก็จะเติมน้ำนะคะ โขลกรากผักชีแล้วครับ ตอนนี้เราโขลกรากผักชีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของน้ำแกงป่า อ๋อแล้วก็ยายตักน้ำแกงป่ามาคลุกเคล้านิดนึง แบบว่าล้างครกไปในตัว แล้วก็ตักไปใส่ อืมหอม
อืม หอมเลย
โอเค สุดยอด ตอนนี้ไอ
น่าทานไหม
ขาไก่เปื่อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลูกชิ้นลงไป
เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว
ใส่ลูกชิ้นใบมะกรูดลงไปนะคะ ลูกชิ้นอันนี้มันสุกอยู่แล้ว เราใส่ลงไปทีหลังสุกเลย โอ้เดือดปุดๆเลย
อืม ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย สุดฝีมือ
คุณยายจะลองชิมดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
ยายจะชิมก่อนนะคะ อืมโอ้โห อื
เป็นไง
ม
เป็นไง อืม อร่อย
เยี่ยม อร่อย
เย้ ว้าว
ว้าวน้ำปลาร้ามันสุกมาแล้วเนี่ยเราต้องใส่
อ๋อแล้วใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ
ใส่ไปสองช้อนจ้ะ น้ำปลาร้าคุณไหม
น้ำตาล้าคุณไหมพี่ลมพร
คุณไหมพี่ลมพรเนี่ยค่ะ โอ้โห
No!
no
โอ้ยตายแล้วตายแล้วดี ตกใจหมดเลย โอ้ย
เนี่ยมันต้องมีตลก
ถ้าพีตก
มันต้องมีตลกแบบนี้
นู่น เอาไปล้างก่อน
มันจะมีโหระพานิดนึง แล้วมีผักชีมีต้นหอมแล้วก็มี เนี่ยใส่เข้าไป จะได้หอมชื่นใจ อร่อยมากๆดูดูเลยแม่อ่ะ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟ
ว้า เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟให้อาจารย์ปาล์มเป็นผู้รีวิวนะคะ
นี่ เอาเอาเอาจานจ้าพร้อมเสิร์ฟ
อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ อาจารย์ปาล์มเป็นคนรีวิวนะคะ มาแล้วนะคะ
น่ากินไหมคะ
ขนมจีนแล้วก็พร้อมผักทั้งหลาย อ้าว วางลงบนโต๊ะเลย
บ้าง
ค่ะดูนะคะ
วัดสิ
เป็นไง
อืมอร่อย อร่อยจริงนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยอนะ
อร่อย อ๋อ อร่อยนะคะ
อืม
ผักมันมีหลายอย่างนะพ่อ ผักชีลาว ผักชี ผักบุ้ง อันนี้คือการ การกินขนมจีนน้ำยาที่ถูกวิธีนะคะ มันต้องแบบ จวดจาดอะเนาะ จวดจาดเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆ ดู ดูจากคลิปก็น่าจะรู้แล้วว่าคืออร่อยมาก หวด อืม แล้วปกติเขาไม่กินข้าวเช้านะคนเนี้ย แล้ววันนี้ต้องกินไหมเนี่ย ต้องกินแล้วแหละ โอ้โห โอเคนะคะ สำหรับขนมจีนคุณยายนะคะ ต้อง
ผ่านครับ
ผ่านให้กี่ผ่าน สามผ่านเลยไหม
น้ำผ่าน
โอเค ผ่านผ่านผ่านนะคะ ว้าว โอ้ยค้นหาอะไร